สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ฟานไดเผยนะครับเจ็บหนักเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพ เวอร์จิล ฟานไดนะครับกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลเขาเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บจากการโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดในทวารเอเวอร์ตันเสียบสกัดจนเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดและต้องพักยาวเกือบหนึ่งปีในเกมเมอร์ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่สนามกูดิสันพาร์คเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตของตนเอง แม้จะผ่านอาการบาดเจ็บหนักมานะครับแต่ฟันไดก็ยังคงทำงานได้แข็งแกร่งและสม่ำเสมอมาตลอดและในซีซั่นนี้ดาวเตะชาวดัตช์ในวัย สามสิบสาม ปีก็เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยบัญชาเกมรับทำให้ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ฟานไดกล่าวว่ามันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผมแม้ว่าจะยากลำบากก็ตามโดยเฉพาะในด้านจิตใจผมนอนไม่ค่อยหลับและตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ผมยังจะเป็นผู้เล่นคนเดิมไหมแต่เรื่องร่างกายผมคิดว่าผมทำได้เพราะเราเป็นนักกีฬาเราจึงจัดการกับมันได้ ผมต้องไปทำกายภาพบำบัดที่ดูไบเป็นส่วนใหญ่ซึ่งทำให้ได้อยู่กับครอบครัวเป็นสิ่งดีมากเจ็ดสัปดาห์กับพวกเขาไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมันเป็นช่วงเวลาครอบครัวที่ประทับใจที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยมีแม้ว่าจะไม่มีใครต้องการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรงแต่ช่วงเวลาที่มีด้วยกันนั้นก็คุ้มค่ามาก อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่นักวิจารณ์หลายคนยังคงมองว่าฟานไดค์ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เหมือนเดิมก่อนที่จะบาดเจ็บซึ่งเจ้าตัวอธิบายว่าทุกความผิดพลาดในเกมผู้คนจะพูดถึงอาการบาดเจ็บผมรู้ว่าคุณทำเก้าสิ่งได้ถูกต้องและหนึ่งสิ่งที่ผิดพลาดและผู้คนจะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ผิดพลาดเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นมันสามารถทำให้คุณหัวเสียและสูญเสียความมั่นใจ คุณรู้สึกกลัวที่จะทำผิดพลาดความมั่นใจก็เหมือนดอกไม้เจเก้นคล็อปสอนผมเรื่องนี้มันบอบบางและถูกทำลายได้ง่ายดังนั้นผมรู้ว่าต้องแสดงความเป็นผู้นำออกมาเมื่อมีคนมองมาที่ผมสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอมาตลอดหลายปีที่มันมาโดยนับตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวก็ลงสนามไปรวมทุกรายการ สามร้อยสิบหก เกมซัดไป ยี่สิบเจ็ด ประตู World Class ไรควงเมอร์ฟี่ยกย่องพ่อหมีเบื้องหลังความสำเร็จพาหงแดงเถลิงบัลลังก์แชมป์เอียนไรท์และเดนนี่เมอร์ฟี่สองอดีตแข้งชื่อดังของพรีเมียร์ลีกซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นนักวิจารณ์ฟุตบอลต่างเห็นพ้องต้องกันว่าอาลีซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลของลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้พลพรรคหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้ด่านแซมบ้าทำผลงานได้อย่างเหนียวแน่นและถึงแม้จะมีช่วงที่ต้องพักจากอาการบาดเจ็บหลายสัปดาห์แต่เจ้าตัวก็ยังกลับมาชูฟอร์มได้ดีและสร้างความอุ่นใจให้กับทีมเสมอมาเมื่อมายืนเฝ้าเสาซึ่งทำให้เอียนไรท์และเมอร์ฟี่ต้องออกมาชื่นชมเมอร์ฟี่กล่าวว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของผมแต่ในหากผมเป็นกองหน้าและเวลาที่ผมต้องเผชิญหน้ากับผู้รักษาประตูแบบเขาผมรู้สึกว่าเขาคือผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดที่ผมต้องเผชิญหน้าด้วย ปีเตอร์ชไมเคิลเคยเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมแต่อาลีซงดูเหมือนจะมีความโดดเด่นไม่แพ้กัน การที่เอียนไรท์กล่าวเสริมด้วยว่าลิเวอร์พูลมีผู้รักษาประตูมือสองที่สามารถเข้ามาทำหน้าที่ได้อย่างไร้รอยต่อการที่เคลเลเฮอร์เข้ามาแทนที่อาลีซงนั้นราบรื่นมากจนไม่มีใครพูดถึงอาลีซงเลยเมื่อเขาไม่อยู่ในสนาม ในสถานการณ์แบบตัวต่อตัวอาลีซงยังคงแข็งแกร่งเสมอ บางครั้งเมื่อต้องดูทางเลือกที่จะยิงบอลคุณอาจคิดว่าพอเห็นพื้นที่ที่จะยิงเข้าไปแต่พออาลีซงวิ่งออกมาคุณก็จะไม่เห็นพื้นที่อะไรเลยการปิดมุมของเขาดีมากยิ่งใกล้พื้นที่ว่างประตูด้านหลังเขาก็จะยิ่งเล็กและเขาก็จะยิ่งดูตัวใหญ่ขึ้น ปัจจุบันอาลีซงยังดูมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ลิเวอร์พูลและยังมีสัญญาผูกมัดกับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งคาร์ดิโอทัฟฟาเรลโค้ชโกหงแดงที่ร่วมทัพกันมาอย่างยาวนานก็ยืนยันว่ามือกาวในวัย สามสิบสอง ปีจะอยู่เฝ้าเสาในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปแม้จะรับความสนใจจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียก็ตาม ทัฟฟาเรลการผ่าน อี เอส พี เอ็น บราซิลว่าประตูจากลูกโหม่งในเกมเจอกับเวสต์บอมเพื่อคว้าตัวไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นประวัติศาสตร์การร้องไห้ของเขาเป็นเรื่องราวที่สวยงามมากใช่ไหมอาลีต้องการที่จะดำเนินเรื่องราวนี้ต่อไปเห็นได้ว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียมาพร้อมข้อเสนอมากมายและดีมากๆด้วยแต่เขาก็มักพูดว่าว้าวผมอยากดำเนินชีวิตต่อไปที่นี่ผมเป็นหนี้ลิเวอร์พูลมากๆและผมต้องการอยู่ที่นี่ต่อไป สำหรับผมก็รู้สึกประทับใจมากเช่นกันเมื่อมาถึงที่นี่ความเคารพที่นักเตะคนอื่นมีต่ออาลีรวมถึงพนักงานและทีมงานเบื้องหลังทั้งสตาฟโค้ชชุดนี้และของเจอร์เก้นคล็อปในอดีตตลอดจนบอร์ดบริหารแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญที่นี่จากประวัติศาสตร์ที่เขาเคยสร้างเอาไว้ที่นี่และแสดงเห็นอย่างชัดเจนในเกมสำคัญที่ผ่านๆมา เสือแดงเผยแผนอาร์เนอร์สล็อตว่าที่กุนซือหงแดงผลักดันหนักลิเวอร์พูลทุ่มล่าชาบีซิมอนค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ มีรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศระบุว่าอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้เริ่มเดินเครื่องวางแผนการเสริมทัพ สำหรับช่วงซัมเมอร์นี้แล้วโดยมีเป้าหมายสำคัญที่เขาต้องการผลักดันให้สโมสรทุ่มเงินคว้าตัวมาร่วมทีมคนนั้นคือชาบีซิมอนเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งชาวดัตช์ของอาบาไลซิก ข้อมูลดังกล่าวมาจากมิกบราวน์อดีตหัวหน้าแมวมองผู้คร่ำหวอดในวงการฟุตบอลซึ่งยืนยันผ่านการบทสัมภาษณ์กับฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังแดนผู้ดีว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายลำดับต้นๆที่ทีมงานหงแดงกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจัง สล็อตคือแรงขับเคลื่อนสำคัญ เหตุผลที่ทำให้อาร์เนอ สล็อตกระตือรือร้นอย่างยิ่งที่จะได้ร่วมงานกับชาบีซิมอนเพื่อนร่วมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้มาจากความเชื่อมั่นว่าซิมอนซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรุกและริมเส้นจะเข้ากับระบบการเล่นของเขาได้อย่างลงตัวและสามารถยกระดับคุณภาพของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน มิกบราวน์ยังย้ำชัดว่าสล็อตคือแรงผลักดันที่แท้จริงเบื้องหลังความพยายามในการคว้าตัวครั้งนี้เพราะตัวผู้จัดการทีมรู้จักนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีรู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อนและสิ่งที่เขาจะนำมาสู่ทีมทำให้เชื่อมั่นว่านี่จะเป็นการเสริมทัพที่คุ้มค่า ค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์และความสนใจในตัวเอเบลิซีเอเซสำหรับค่าตัวชาบีซิมอนนั้นฟุตบอลอินไซเดอร์เคยเปิดเผยเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าอยู่ที่ราว หกสิบ ล้านปอนด์และเชื่อว่าทางอาบาลิซิกเองก็พร้อมพิจารณาข้อเสนอที่เหมาะสมแม้จะเพิ่งคว้าตัวมาร่วมทีมแบบถาวรได้ไม่นาน นอกจากชื่อของซิมอนแล้วลิเวอร์พูลยังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเป้าหมายรายอื่นๆในตำแหน่งใกล้เคียงกันด้วยโดยมีชื่อของเอเบลิซีเอเซ่ดาวเตะของคริสตัลพาเลซเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สโมสรจับตามาอย่างต่อเนื่องและเคยมีรายงานมาว่านักเตะเองก็สนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงเช่นกัน การเคลื่อนไหวในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตจึงน่าจับตามองอย่างยิ่งโดยมีชื่อของซาบีซิมอนเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆที่กุนซือชาวดัตช์ต้องการผลักดันให้เกิดขึ้นจริงในการปรับทัพลิเวอร์พูลสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ